พันตำรวจเอกจิรประภาพ สุทธปรีชาผู้กำกับการ 7 กองบังคับการตำรวจทางหลวง พร้อมด้วยกำลังตำรวจสถานีตำรวจทางหลวง 3 จับกลุ่มคนต่างด้าวชาวเมียนมาจำนวน 9 คน เป็นชาย 8 คน หญิง 1 คน ซึ่งลักลอบมาในกระบะยี่ห้อมาสด้าสีขาวหมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหาร 6661 ปัตตานี โดยนั่งอัดแน่นกันมาในห้องโดยสาร และกระบะท้าย ขับมาบนเส้นทางถนนลพบุรี ราเมศ เส้นทางหาดใหญ่สงขลาสายใหม่ แต่มาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงซึ่งตั้งจุดตรวจปราบปรามอยู่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 8-9 ตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่ และได้เลี้ยวซ้ายหลบด่านตรวจในลักษณะต้องสงสัย เจ้าหน้าที่จึงขับรถไล่ติดตามเพื่อขอตรวจค้น แต่คนขับได้จอดรถริมถนนและเปิดประตูทิ้งรถวิ่งหนีเข้าไปในป่าข้างทาง จากการตรวจค้นภายในรถพบกลุ่มคนต่างด้าวจำนวน 9 คน หลังจากควบคุมตัวมาสอบสวน ผ่านล่ามทราบว่าลักลอบเข้าเมือง และกำลังจะเดินทางต่อไปยังชายแดนไทยมาเลเซีย เพื่อที่จะข้ามไปยังประเทศมาเลเซีย เสียค่าใช้จ่ายให้กับนายหน้าคนละ 20,000 บาท แต่มาเจอด่านตรวจของเจ้าหน้าที่จึงถูกจับ จากการตรวจสอบกระบะคันนี้ทราบว่ามีนายอาลียะบีรู ชาวจังหวัดปัตตานีเป็นคนครอบครอง ซึ่งเจ้าหน้าที่จะเรียกตัวมาสอบสวนว่าเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ ส่วนคนต่างด้าวทั้งหมดจะถูกส่งตัวไปที่สภ.คอหงส์เพื่อรอการสอบสวนคัดแยกว่าตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์หรือไม่ ปรีชาสถิตเหลืองศักดิ์รายงาน